สวัสดีครับ พวกเราทั้งสามคนนะครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กศน.ตำบลควนขัน อำเภอเมือง จังหวัดสตูลครับ ซึ่งพวกเรานั้นจะมาทำการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ การประดิษฐ์เครื่องทำความเย็นพลังงานน้ำแข็งครับ คณะผู้จัดทำนะครับ มีดังนี้ หนึ่ง ผม นายอัสมีเจ้บ่าวครับ
ผมนายยนิตมะมีครับ
ผมนายพระอามาตย์รอดีมเสนดีครับ
ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่มีหน้าร้อนเป็นส่วนใหญ่ครับ และเมื่อเราอยู่ในบ้านนั้น จะมีอากาศที่ร้อนอบอ้าว ผมจึงได้ทำการคิดค้นเครื่องทำความเย็นพลังงานน้ำแข็งตัวนี้ครับ เพื่อที่จะศึกษาวิธีการประดิษฐ์เครื่องทำความเย็นพลังงานน้ำแข็งตัวนี้ครับและเพื่อที่จะศึกษาประสิทธิภาพของเครื่องทำความเย็นตัวนี้เช่นกันครับ
วิธีการมีสองขั้นตอนดังนี้ครับหัวข้อที่หนึ่งเป็นการศึกษาวิธีการสร้าง ซึ่งมีอุปกรณ์ดังนี้ หนึ่ง โฟมขนาดตามต้องการครับผม สอง พัดลมระบายอากาศขนาดสี่นิ้ว สาม แผ่นโฟมเรียบจำนวนสองแผ่น สี่ กระป๋องน้ำอัดลมจำนวนสิบสี่กระป๋อง ห้า ท่อ พี วี ซี สองนิ้วสี่ชิ้น หก แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดจำนวนหนึ่งแผ่น เจ็ด เทปกาวอลูมิเนียมฟอยล์จำนวนหนึ่งม้วน และสุดท้ายกาวแท่งจำนวนสามแท่งครับ
ส่วนวิธีการประดิษฐ์มีดังนี้ หนึ่ง นำกระป๋องที่หามาได้มาทำการตัดหัวและท้ายออก และเมื่อเสร็จแล้วก็ทำการพันด้วยเทปฟอยล์ต่อมาให้เราทำการนำแผ่นโฟมเรียบมาตัดพร้อมเจาะรูเพื่อใส่กระป๋องน้ำอัดลมลงไป และเจาะรูฝั่งด้านหน้าของลังน้ำแข็งเพื่อใส่ท่อ พี วี ซี จำนวนสี่ท่อ และเจาะรูบนฝาของลังน้ำแข็งเพื่อใส่พัดลมระบายอากาศขั้นตอนสุดท้ายนำกาวมาติดรอบๆของท่อ พี วี ซี และกระป๋องน้ำอัดลมให้ติดเข้ากับแผ่นโฟมเรียบรอบๆกล่อง
ผลสรุปการทดลองนะครับ ผลออกมาว่าเมื่อเราใส่ น้ำแข็งลงใน ลังนะครับ ในส่วนที่เราได้ใส่ กระป๋องน้ำอัดลมเข้าไปนะครับ เพื่อให้กระป๋องนั้นเป็นตัวนำความเย็น ผลสรุปออกมาว่าความเย็นที่ออกมาจากกระป๋อง หรือปลายท่อของ พี วี ซี หน้าลังน้ำแข็งนะครับ จะมีความเย็นอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม องศานะครับ ขึ้นอยู่กับอากาศของวันวันนั้นด้วยนะครับ เครื่องปรับอากาศตัวนี้นะครับ ไม่สามารถนำมาทำความเย็นให้กับห้องทั้งห้องได้นะครับ แต่ จะสามารถทำความเย็นกับคนคนเดียวได้ดีกว่า และ รองลงมา ก็สามารถทำความเย็นให้กับคนสองคนได้ดีครับ ในส่วนของหลักการทำงานนะครับ เราจะให้ลมที่พัดผ่านพัดลมระบายอากาศ มาในห้องนี้ และพัดผ่านท่อนำความเย็น ที่ผมได้ วางไว้ในช่องตรงกลางครับ ที่มีน้ำแข็งอยู่ และพัดมาห้องด้านหน้าของ ลังน้ำแข็งลมที่ผ่านท่อความเย็น ก็จะออกทางท่อ พี วี ซี ด้านหน้าของลังน้ำแข็งครับ การนำเสนอของพวกเราทั้งสามคนก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ